พี่น้อง เอฟ ซี ของ Cherd Sangkla ลำประบางเล็กคอดครูพินเดนิสาร Cherd Sangkla เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร ที่เคารพครับจากที่พี่น้องได้ติดตาม เรื่องเล่าของงานแต่งสถานโลก เมื่อ วันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามผ่านไปนั่นครับ บัดที่นี่มีที่สนใจของผู้คนที่เข้าไปเบิงไปชมแล้วว่าเอ๊ะงานนั่นเพิ่นเอ่อเมฆขึ้นบ่หรือเป็นงานอีหลีอีหลอสืบสานตามประเพณีอีหลีอยู่บ่หรือจังใดพี่น้องครับไปเบิงได้เลยครับนี่คือบรรยากาศของงานเมื่อวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นงานแต่งระหว่างพอจอมหรือว่าพอสำลิด พอสำลิดเครือแสงแล้วก็แม่หมุนหรือว่าแม่หนูแม่หนูสุจริตภักดีครับซึ่งเป็นงานแต่งเอิ่นกันว่างานแต่งหักแพงโลกสถานต้านโควิดคู่ชีวิตบันลือโลกนั่นแหละนะครับเป็นบรรยากาศจริงๆครับพี่น้องครับนี่คือเริ่มตั้งแต่การเตรียมการเตรียมงานมาจนฮอดมื้องานเห็นบ่นี่ครับคู่บ่าวสาวนะครับนั่งนะฮะแบบภาคภูมิใจต้อนรับแขกเรือที่มาร่วมในงานครับก็จะเห็นว่ามีผู้ทยอยมาร่วมงานเรื่อยๆครับแขกผู้มีเกียรติมาจากหลายหมู่บ้านใน ตำบลคอวังอำเภอคอวังจังหวัดยโสธรเลยครับนี่เห็นบ่ครับเนี่ยเจ้าสาวออกมาต้อนรับด้วยความภาคภูมิใจเลยทีเดียวนะครับกับแขกที่มาในงานมื้อนี้ต่างฝ่ายก็ต่างให้ความร่วมไม้ร่วมมือส่งเสริมให้กำลังใจเราเต็มที่ครับมันเห็นบ่รถครับรถแห่เตรียมแห่เจ้าบ่าวโอ้แขกเรือมาหลายเห็นบ่ครับ เจ้าเข้าปลาอาหารจัดมากันเพรียบเลยพุ่นนะจากผู้ใหญ่บ้านกำนัน จากผู้ทรงคุณวุฒิโอ้อาจารย์กวีศิลป์ก็ไปห่วมด้วยช่วยยินดีตัวนี้โทษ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 นะครับบ่แม่นธรรมดา <laughs> พุ่นยกมือไว้บายท่านสทท่อง <laughs> คนสำคัญในชุมชนอ้าวแม่ปุ่นหัวหน้าแม่ครัวตัวนี้โว้ยไฟครัวเฮาก็คือมาคักกระดอกกระเดือแต่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาผัดเข้าไปยัวเข้าไปมันท่านมีท่านน้องเด้อทราบว่ากับเขามือนั่นนะครับโอ้ผมก็ได้ชิมแล้วครับแน่นอนครับเป็นอาหารกลุ่มของอาหารเจครับนั่นเห็นว่าล่ะครับพี่น้องครับผู้ถอยผู้หมวดเหลิมตัวนี้ผู้หมวดเฉลิมสบอโอ้นี่คือสทย่อมครับสทสมใจกำหนึ่งมาร่วมร่วมเป็นเกียรติ <laughs> คักคักเอ้ายกเข้าไปเข้าปลาอาหารไปล้างถ้วยล้างชาม <laughs> ดีใจแมนแมนถือต้อง <laughs> ไว้ผู้ใหญ่สุนั่นบุญนำตัวนี้เออกำลังเสียว่าประชาสัมพันธ์ในการต้อนรับแมนบอลนี่โบโต บ่แม่นธรรมดาเดียวครับ เรื่องจริง งานจริงภาพจริงในเมื่อวันที่แปดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บ้านปอตำบลขอวังอำเภอขอวังงานแต่งบันลือโลกครับ งานแต่งบันลือโลกพ่อจอมสำริดเครือแสง กับแม่หนูแม่หมุนสุจริตภักดีอ้าวเพิ่นนี่มาแต่ไสมาพยายามพอพามบ่เหรอ <laughs> พี่น้องล่องเบิ่งเด้อครับอ้าวหมอนี่อ้าวแล้วบัดคือมานั่งลงนี่ปลาแปบคางกับเจ้าสาวเอ้ยเอ้าวันนี้มาหยังละบาดนี่อีพ่อน้องตัวนี้อีพ่อน้องพ่อสุดบรรพ้นแบ่งตัวนี้ขายสิ่งขายของไปพร้อมกันตีเออเพิ่นบ่ฮู้ตีว่าเขาเจ้ามีงานแต่งแบบมันลื่นโลก <laughs> จังว่ามาขายของโอ้อีพ่อเอ่อเขาจำอีพ่อท่ายกเนี่ยพออุดมเปิดสีท่าน เอ่อหยังก่อนเนี่ยซื้อวันหยังก่อนพ่อใหญ่เหมือนี่ <laughs> อันนี้นี่ได้อพ่อเด้อนี่คนสวยแห่งคุมบันงิ้วตัวนี่โอ้นี่ลูกสาวของเจ้าบ่าวเฮ้วันนี้เขาแม่นแล้วเป็นหยังโอ้กำลังสิแต่งตัวก็มาฟ้อนตี <laughs> ปุ้ยโอ้ยเป็นสาวล้วนสาวหม่อมสาวใดต่อสาวใดล่ะครับอ่าซึ่งเป็นเพื่อนบ้านยินดีน้ำกันเนี่ยพากันแห่เจ้าบ่าวโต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 แบบครูบาอาจารย์ก็มาห่วมตัวนี่ครูบาอาจารย์จากโรงเรียนบ้านปอกเขาเจ้าก็บ่น้อยหนาคือกันนะครับมาห่วมยินดีน้ำกันนั่นผู้ใหญ่เก่านี่ผู้ใหญ่เลี้ยนบ้านพี่พวนหมู่หานี่เขามาโอ้หูซึกว่าจะเข้าไปตามตอกออกตามประตูเซินก็มาปุ้ยนี่ว่า สิน สองเอ้ยยังก็สินดองของมันนี่พนะ <laughs> ปุ้ยนับกันยังครั้งเร็วครับได้ยินว่าสองแสนกว่าว่าสันครับผมก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งคักปานเดิมเอาก็เห็นมาเบิ่งคู่เบิ่งภาพนี่ล่ะโอ้ยปุ่นน่ะ ถูกต้องแล้วครับบัดนี้กำลังสิเอาอีหยังน้อบัดโอ้ทำพิธีแบก สินสอดเขา <laughs> โอ้ยเม็ดถือกักอีหยังนี่บัดโอ้บอกเก่าเราแจ้งผู้ที่เป็นบิดามารดา เอิ้นว่าเจ้ากรรมนายเวรนะครับบุญคุณพ่อแม่นี่มีการจุดเทียนชัย <laughs> คือว่าครับพี่น้องครับบางเทียนนี่บัวพามก็โอ้ยเต็มรูปแบบเลยอ่านสวมมงคลอย่างดี <laughs> อุ้ยเป็นแต่หัวกันเด้ออีพ่อน้องครับเป็นแต่ภูมิใจเด้ออีพ่อน้อง <laughs> อีพ่อน้องเฮาแจ๋ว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 เป็นแจ๋วนะผู้ใดบัดโอ้นี่บ่นี่บ่ท่านรองนายกตึงตีรองนายกโอ้รองนายกมาเอารองนายกทวีตัวนี้ทวีท่องแดงเนี่ยเนาะเออเนี่ยวุฒิพงษ์คำหนึ่งนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเอ่อโรงเรียนเนี่ยคนสูงอายุของบ้านดงมะลีโรงเรียนของเทศบาลตำบลคอว่างครับโรงเรียนผู้สูงอายุเอากำลังทำพิธี เอาบ่เฮียก่อนป้อนไข่ <laughs> ว้าวไปมามาตัวอิจฉาเอ้ยจะมันหนักคักเดิมบานโอ้ยได้มากครั้งนี้แล้วก็เอิ้นว่าบันลือโลกครับเออบานเนี่ยโผแขนบานเอาพ่อผู้ใหญ่